เลโอหนูจะออกไปแล้วเหรอลูก เดี๋ยวเลโอไปบ้านเพื่อนนะ โอเคเลโอไปเล่นบ้านเพื่อนนะคะ ก็ หมาก็วันนี้ไม่ได้มีธุระอะไรแหละ เดี๋ยวทำงานก่อน ดีแล้วหนูใส่เสื้อกันหนาวอันนี้หน่อยเพราะมันหนาว เสื้อหนูมันบางไปไง ประจำที่ใส่ประจำอ่ะ อันนี้แหละ จะได้ไม่หนาวหน่อย ไปซื้อกางเกงใหม่กันเถิด
野原一人好きな。
เอ๊ะไม่รู้มันหนาวอยู่ นี่นะเซนเซมาแล้ววันนี้เรียนลูกไปแล้วแต่งตัวก่อน เมื่อวานก็คือไม่ได้ทำงานนะ เพราะว่าออกไปข้างนอกแต่เช้าแล้วกว่าก็กลับก็แบบเย็นแล้วอะค่ะ วันนี้ก็เลยต้องมาเร่งนั่งทำงานนะคะ เคลียร์ของเมื่อวานไปด้วยเลย และเนี่ยค่ะเมื่อวานไม่ได้อยู่กับน้องคานทั้งวันเลยอืมน้องคานเหงาใช่ไหมลูก อยู่กับลูมิสองคนเนาะ วันนี้มามากลับมาทำงานแล้ว ตอนนี้นะคะลิคุกับลินาก็เรียนพิเศษอยู่นะคะ จริงๆเรโอก็ต้องเรียนแต่ว่าเรโอบอกว่าก็แบบสอบเสร็จหมดแล้ว ก็ขอไปเล่นบ้านเพื่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องเรียนพรุ่งนี้เรียนคือจริงๆต้องเรียนเมื่อวานนะแต่เปลี่ยนมาเป็นวันนี้แล้วเรโอก็แบบนัดเพื่อนไว้แล้ววันนี้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรงั้นวันนี้ให้ลิคุกับลินาเรียนกันสองคนนะ แต่ก็เร่งเคลียร์งานไปนะคะ วันนี้ก็กลายเป็นว่าแบบอากาศไม่หนาวเหมือนเมื่อวานนะคะ แล้วแบบลมก็ไม่แรงด้วยค่ะ เมื่อวานอากาศหนาวจริงแล้วดันไปข้างนอกไปเที่ยวเล่นนะคะ วันนี้อากาศสบายๆอยู่บ้านค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปซื้อของนะคะ นี่ค่ะน้องหมาก็ออกมาวิ่งเล่นกันตามอัธยาศัยอะ ปล่อยพลัง โอ้ยเมื่อคืนนะคะแทบไม่ได้นอน เพราะว่า น้องไลล่าเกิดอาการท้องเสีย แบบแต่ว่าแบบมันก็ ไม่ไม่ไม่ดูน่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่าท้องเสียก็หลายรอบเหมือนกันนะคะ ก็เลย อืม ตื่นมา มา มาคอยดูเขานะคะ นี่เดี๋ยววันนี้รอดูอาการอีกว่าเออจะแบบยังท้องเสียอยู่เยอะไหมอะไรยังไง แล้วก็ค่อยพาไปหาหมออีกทีหนึ่งค่ะ แต่ก็แบบไม่โทรมไม่อะไรเลยนะคะเนี้ยแข็งแรงเหมือนเดิมปกติ แค่ท้องเสียหน่อย น้องเลไปเล่นกับพี่ๆเขาเร็วหืม นี่พอเขาออกมาฉี่มาอุนจิข้างนอกบ้านเราก็ต้องมาล้างนะคะ ล้างบ้านทุกวัน <laughs> อะอะไรคะลีลี่อืมอะไรคะเอียงหัวสงสัยไข้งงว่าอะไร <laughs> ยืนอยู่นิ่งๆเนาะอะไรคะทุกคน ไปค่ะวิ่งเล่นกันเลยค่ะลูก ออกกำลังกายเยอะๆ พวกหนูเป็นหมาใหญ่ต้องใช้พลังปลดปล่อยพลัง นี่แบบจริงๆบ้านเราไม่ได้คิดจะเลี้ยงหมากันตั้งแต่แรกนะเลี้ยงแต่แมวก็เลยแบบข้างนอกบ้านไม่ได้ทำที่เตรียมไว้สำหรับจะเป็นแบบด็อกรันเลยอะ แต่ก็โอเคก็ที่มีอยู่แล้วก็ปรับปรุงเล็กน้อยก็กลายเป็นด็อกรันได้นะคะ ไม่ต้องพาไป วิ่งเล่นที่อื่น เล่นที่บ้านเราเนี่ยนะคะแล้วก็ ไปจูงเดินก็ไม่ต้องเดินก็ได้เพราะว่าเรามีที่วิ่งแล้วอะค่ะ
To them days, running around in a gown and a crown, barefoot.
เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะคะไปดูหนังก่อนค่ะ นี่มามาไปก่อนนะ เคี้ยวอะไรอะลูก หืม ทุกคนมามาไปก่อนนะ นี่ก็ไปลุกขึ้นรถโอ้ยลมแรงอีกแล้วอ่ะมันหมายถึงว่าจะไม่หนาวซะแล้ววันเนี้ย ลมแรงก็หนาวมาอีกแล้ว
Mama set the pace, daydreamer ที่สะพานก่อนนะ maze. Take me back, all the way back to them days, running around in a gown and a crown, barefoot.
イオンに着きました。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 
วันนี้ได้ที่จอดรถอย่างง่ายดายนะคะ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าใกล้ถึงเวลาหนังจะเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปกันเลย คือลีนาอยากมาดูเรื่องโดราเอมอนนะคะ ลิคุก็บอกโอเคโดราเอมอนดูได้ดูด้วย
To them days,
ん
อีออนอยู่
daydreamer kidnap me,
ピピピ。
had me running In a gown and a crown.
นี่ค่ะ กินด้วยกันนะคะ ใหญ่มาก อุ๊ย หนูแอบกินเฉยเลย เฮ้ย อยากได้อันนี้เลยนะ ดูสิ น่ารักน่ารัก ตุ๊กตานี้น่ารักเนาะ ตุ๊กตาขนมปัง นี่แฟ้มเหรอลูก โอ๊ย น่ารักจังเลยชอบอันเนี้ย ลายน่ารักมาก
トランプ。
อันเนี้ยลูก อันนี้คืออะไรลูก เออ ไฟฉายย่อส่วน แต่แพงมากเลยนะ สองพันกว่าเยนเลยอะ เอาไว้ทำอะไรอะ อีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็จะเข้าโรงได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราเต็มตัว เอ๊ะ นี่นะ เราไม่ต้องเอาเก้าอี้หนูเหรอลูก เบาะหนังอะ เบาะ เบาะเด็กอะ เอามา
As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines.
ดูหนังกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็หกโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้ดูอะไรนะคะ รีบกลับบ้านเลย นี่นะเมื่อกี้สนุกไหมคะ สนุกไหมคะโดราเอมอน นี่คุณโดราเอมอนสนุกไหม สนุกไหมอะ ทำไมไม่มีคำตอบจากทุกคน แต่สนุกนะคะ สนุก
Ground, barefoot.
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ หนูหนูอยู่ข้างนอกกันเหรอลูก กินข้าวเสร็จแล้วมั้งเนี่ย หืม หนูกลับมาบ้านแล้วเหรอ หนูกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย ห้าโมงกว่า อ๋อ มาเพิ่งมาเนี่ย ดูหนังยาวเลย วันนี้ก็แบบพาริคุกับรินะไปดูเรื่องโดราเอมอนนะคะ ซึ่งเป็นตอนเกี่ยวกับ ดนตรีค่ะ จำชื่อเรื่องไม่ได้อีกแล้วเนี่ยว่าชื่ออะไร แต่ก็สนุกนะคะ สนุกแม้ว่าจะนอนหลับไปช่วงแรก เพราะว่า เมื่อคืนอย่างที่ว่าน้องไลล่าไม่สบายนะ ก็มัวแต่ดูไลล่าแล้วแบบ ไม่ค่อยได้นอนเลยอะ เพราะว่าไลล่าท้องเสียประมาณ ห้าหก รอบอะ ก็ตื่นทุกรอบเลย แล้วก็หลายสิ่งนะ กลายเป็นว่าไม่ได้นอนไป แล้วก็ไปนอนในโรงหนังนิดนึง แล้วพอโอเค เสร็จแล้วก็แบบโอเคตื่นมาดูต่อ แล้วก็เอ้ยสนุกมากเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบ ให้ดนตรีชนะความชั่วร้าย อันนี้น่าจะเป็นธีมเขานะคะ ก็สไตล์โดราเอมอนนะคะ เป็นหนังแบบสร้างความประทับใจนะคะ ดูแล้วก็แบบ โอ้ก็จะน้ำตาคลอหน่อยในบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกค่ะโดราเอมอนทุกตอนสนุกหมดเลยที่เป็นตอนพิเศษแบบนี้นะคะแล้วก็แบบคือทั้งโรงเนี่ยค่ะมีแต่เรื่องโดราเอมอนนะคะคือจริงๆริคุเขาอยากดูเรื่องอื่นเรื่องเฟดดี้สักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว แต่มันก็ไม่มีแล้วอะค่ะมีแค่ตอนกลางคืนรอบเดียวนอกนั้นเป็นโดราเอมอนหมดเลยนะคะแล้วคนก็ไปดูแต่โดราเอมอนนะคะทั้งแบบเด็กเล็กผู้ใหญ่อะไรไปดูกันหมด ก็อย่างที่ว่าค่ะที่ญี่ปุ่นคืออนิเมะไม่ใช่หนังสำหรับเด็กนะคะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะทุกคนก็ไปดูกันได้หมดแล้วก็แบบอนิเมะเข้าโรงเนี่ยก็เยอะมากนะคะ คือไม่ได้มีแค่หนังเหมือนมันคือมันไม่ได้มีคำว่าคำว่าหนังโรงมันไม่ได้มันไม่ได้แค่แบบหนังคนแสดงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆที่แบบคนไปดูเยอะจริงๆคือพวกอนิเมะเนี่ยแหละค่ะ ชินจังโคนันวันพีซโดราเอมอน อุ้ยมีหลายเรื่องมากแล้วแบบมีกันตลอดทุกปีปีละตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กว่าจะออกจากโรงมามันก็มืดแล้วนะคะก็เลยไม่ทันได้ดูอะไรว่าจะไปซื้อของก็ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวกลับบ้านมาก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะไปซื้อของกับป้าป่าแทนนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร แล้วก็แบบโอ้แล้วแบบปัญหาตอนนี้ของบีคือเป็นแพ้เกสรต้นสนนะคะ ตาเนี่ยแบบจะไม่ไหวนะคะตาคันมากแล้วแบบบางทีก็น้ำตาคลอเหมือนเหมือนลิคุเป็นเมื่อวานเลยค่ะเป็นแพ้เหมือนกัน แต่เลโอกับลินาไม่แพ้นะคะ ก็เลยแบบขับรถไปนี่รู้สึกอันตรายเลยเพราะว่าเราคันตามากแล้วแบบน้ำหูน้ำตาเริ่มไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบแล้วก็จะเป็นจามจามจามตลอดเวลา มาแล้วนะคะหน้าฤดูใบไม้ผลิรู้เลยค่ะเพราะว่า เกสรต้นสนมาแล้วคือเขาจะเรียกว่าโรคคาฟุนโชคือแพ้เกสรนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบเกสรดอกไม้สวยๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะมันคือการแพ้เกสรของต้นสนที่อยู่บนภูเขาแล้วแบบ ช่วงฤดูใบไม้ผลิมันก็จะปลิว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 ลงมา แล้วประเทศญี่ปุ่นนี่คือแบบ ภูเขามีแต่ต้นสนอันเนี้ย ก็เลยแบบ วันไหนลมแรงคือโอ้โหมากันระหึ่มมากนะคะแล้วแบบในทีวีเขาก็จะมีพยากรณ์ว่าวันเนี้ยจะมีเกสรต้นสนปลิวมากขนาดไหนด้วยนะคะ แล้วใครที่แพ้มากๆก็แบบไม่ตากผ้าข้างนอกบ้านเลยค่ะแล้วเวลาก่อนที่จะเข้าบ้านต้องแบบสะบัดผ้าอะไรอย่างนี้เลยนะคะไม่ให้มันติดเข้ามาแต่ก็คงติดเข้ามาแล้วค่ะเพราะว่าเป็นตลอดเวลาเช้ามาก็จามทันทีค่ะ ลิคุวันนี้เป็นน้อยนะคะเมื่อวานเป็นเยอะเพราะว่าลมมันแรงคงจะโดนเยอะ นี่คือแบบพูดไปก็คันตาไปนะคะเนี่ย แล้วคือแบบเราติดขนตามานะคะเราจะจับตาแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวขนตาปลิวนะคะ <laughs> ต้องค่อยๆแบบโอ๊ยคันตาทำอะไรไม่ได้หยอดตาอย่างเดียว อดทนไปค่ะตรงเนี้ยค่ะแบบแรงมากคันมาก ช่วงนี้คนญี่ปุ่นเราก็จะเห็นเขาอาจจะแบบใส่หน้ากากหรือว่ามีแบบจามบ้างหรือแบบตาแดงๆอะไรอย่างงี้ก็เพราะเป็นแพ้เกสรเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งคนญี่ปุ่นแพ้เยอะมากเลยนะคะ หนึ่งในสองคือต้องแบบแพ้เกสร แล้วเลโอยังไม่แพ้เลยก็บอกเนี่ยเห็นไหมเลโอไม่แพ้เลย จริงๆมีก็ไม่แพ้นะคะ หลังจากที่อยู่ญี่ปุ่นมาหลายปีกลายเป็นแพ้ขึ้นมาซะงั้น แต่ก่อนเราก็ชอบจะบอกป๊าๆว่าเราอะเป็นคนไทยเราไม่เคยมาเจอพวกเกสรอะไรพวกนี้เราไม่แพ้หรอก พูดไปพูดมาเป็นซะเองเลย แล้วป๊าๆก็จึงล้อถึงปัจจุบันว่าแบบอ้าวไหนบอกเป็นคนไทยไม่เป็นไง อ่า เป็นซะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย พอเป็นขึ้นมาแล้วแบบโอ๊ยเบื่อมากช่วงนี้ ก็เดี๋ยวกินเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อยามากินนะคะ ยาแก้แพ้นี่นะวันนี้หนูดูโดราเอมอนหนูว่าสนุกไหมคะ หนูหนูเป็นคนขอไปดูนะ ลีน่าบอกธรรมดา <laughs> ธรรมดาเหรอ แล้วหมายว่าออกจะสนุก น่ารักด้วย ไม่แต่ปกติหนูเป็นคนไม่ได้ดูโดเรมอนหรือเปล่า หนูปกติหนูไม่ใช่คนดูโดเรมอน อะดูเหรอ อ๋ออ๋อดูอยู่เหมือนกัน
のところ。
อ๋อ ดูโดราเอมอนใน ติ๊กต็อก อืม
รับประกันไหนกิกานะคะฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะคะじゃあね。
No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sunday.